สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาถึงไกลถึงพิจิตรนะครับ คลิปนี้ต้องให้เครดิตคนโคกรถไถทองคำนะครับ เป็นช่องน้องใหม่ที่แบบดังมากครับ ขึ้นเร็วมากครับ อันนี้คนโคกพามาถ่ายนะครับ รถไถทองคำนะครับ วันนี้ดูอะไรแปลกๆบ้างครับ ตัวนี้เป็นรถอัดใบอ้อยนะครับ ของน่าจะเป็นของคลาสนะครับ ตัวนี้ หลายคนก็ข้องใจว่าเขาอัดไปทำไมครับ อัดไปขายครับ ไปเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการผลิตไฟฟ้านะครับนี่ใบอ้อยนะครับ ส่งโรงงานนะครับ ราคาดีเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ราวๆ700 ถึง 800เลยนะครับนี่ แต่ก่อนมันเป็นก้อนกลมนะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นก้อนเหลี่ยมแล้ว มันอัดไม่ต้องมัดหรือเปล่า ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับโอ้มีเชือกด้วยครับมีเชือกด้วย นี่ เขาใช้เชือกเยอะเหมือนกันครับ ก็ราวๆ หนึ่งสอง ก้อนหนึ่งก็เกือบ3 คิวมั้งครับ สูงก็ เกือบเมตรหนึ่งครับ60 2 เมตร 2 คูณ 60เขาบอกต้องใช้รถไถใหญ่นะครับ ตัวนี้ เพราะว่ารถไถเล็กแรงอัดมันไม่พอนะครับ มันต้อง PTO กำลังถึงด้วยครับ ไม่งั้นอัดใบอ้อยไม่ได้ครับ อันนี้ผมก็ไปอ่านเข้ามานะครับ จ้องที่จะถ่ายหลายครั้งแล้วครับไม่มีโอกาสครับ รายได้ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็น6 สูบเลยครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด6 สูบครับฟอร์ด รายได้นี่ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ก็ไม่มั่นใจว่าเขาซื้อไร่กันเท่าไหร่นะครับบางทีใบอ้อย บางเจ้าก็ แต่ถ้าเราไม่อัดเราก็ เอาไว้เลยก็ไม่ดีนะครับมันไถยากครับมันดูแลรักษายากครับมันต้องไถกบฝังปุ๋ยยาก น้ำหนักนี่ประมาณ 3-4 ก้อนนะครับตันหนึ่ง ดูกลไกครับ เขาต้องมีรถกวาดอีกที่หนึ่งครับรถกวาด ก็คือวิ่งต้อนนั่นเลยครับ ตัวนี้ราคาหลักล้านเลยนะครับเครื่องอัด พาไปดูกลไก อ๋อนี่ใช้พัดลมเป่าช่วย เป่าทำไมพี่
คนครับ
อ๋อเดี๋ยวมันจะไม่มัดใช่ไหม เรารับจ้างยังไงครับ
ตันครับ ยังไม่รู้เหมือนกันแล้วยังไม่ได้คุยกับเสียเลย ครับเพิ่งปีแรก
เราต้องนั่งดูตลอดไหมพี่
บางทีไม่นั่งครับท่าน
อ๋อถ้ามีปัญหาเราค่อยขึ้นมา ก็กลไกเดียวกันเครื่องอัดฟางอะเนาะ แต่มันมัดทีละ4 แถวไหม
บางทีก็
4 เส้นน่ะ ดู ข้างบนนะครับ อันนี้โมใหม่ใช่ไหม ปกติไม่มีพัดลม
นี่ครับมา
ต้องใช้พัดลมเป่า
กับรถเลยครับเนี่ย
ก็เห็นรถอัดฟางหลายคันก็แปลงใส่นะครับ ของหมูน้อยก็ทำนะครับ เพราะว่าถ้าฝุ่นถ้าฟางอะไรไปเกาะมันจะ ทำให้ระบบมัดนะครับ ระบบมัด มันจะทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างครับระบบมัดมันสกปรกไง ดูก้อนครับ ยกดูสิครับ ขึ้น
ต้องก่อนตัน
บ่ได้หรอก3ก้อน4ก้อนพุ่นนะ
ยกเมื่อคืนน่ะ
บ้าบ่ก้อนมันเป็นร้อยๆลูกให้ยกขึ้นก็เอาคีบยก
อันเราจริงยกอันนี้นั่ง บองดังเหรอ
เอา ก็อย่างนี้ทั้งวันนะครับเนี่ย เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่น่าลงทุนกันนะครับ เพราะว่าอ้อยมันเยอะครับทุกวันนี้ บางทีถึงกับไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเพราะว่า เจ้าของแปลงอะไรเงี้ย ไม่อยากเผาครับถ้าเผาก็โดนตำรวจจับครับทุกวันนี้ PM 3.5 อะไรเงี้ย รถไถต้องใช้ขนาด เห็นแต่90แรงม้าขึ้นนะครับ หรือยิ่งใหญ่ยิ่งดีครับ เดี๋ยวจะเล่ารายได้ให้ฟังนะครับตัวนี้ รายได้นี่วันวันหนึ่งก็ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เขาได้วันละ300ก้อนครับหรือราวๆ100ตันนะครับ ที่เขาอัดได้นะครับเฉลี่ยนะครับ ก็ตันละ750ครับ วันหนึ่งก็ฟาดไปประมาณ 70,000ขึ้นนะครับ อันนี้พูดถึงว่าอุปสรรคไม่มีหรืออะไรสักอย่างครับ แต่จุดเริ่มต้นเนาะเราต้องมีตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ราวๆแล้วแต่สภาพเนาะล้าน ถ้ามือใหม่ๆก็ล้านกว่าครับตัวนี้ อันนี้พี่เขาซื้อมา 350,000ครับ ตัวนี้ กว่าเขาจะได้วันละ70,000ขึ้นนะครับวันหนึ่ง70,000นะครับ ใบอ้อยนะครับใบอ้อยเนื่องจากเจ้าของ อ้อยเจ้าของแปลงนี่เห็นไหมลักษณะนี้ เขาจุดไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างแปลงข้างๆเห็นไหมครับนะ แปลงข้างก็เป็นกล้วยเป็นสวนแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์โดนจับโดนอะไรครับ จุดไม่ได้ครับ เขาต้อง ให้ไปอัดออกก็คือว่า เจ้าของรถนะครับเจ้าของรถ ซื้อไร่ละ50 บาทครับซื้อใบอ้อยนะครับไร่ละ50 บาทแล้วก็มาอัดไปขายครับ อันดับแรกก็ต้องมีรถ กวาดนะครับ รถกวาดใบ รถกวาดใบอ้อยนี่เพื่ออ้อยมันอยู่ลักษณะนี้ครับ แบบเราวิ่งหน้าเดียวเลยครับเนี่ยลักษณะนี้ รถกวาด สองก็ต้องมีรถไถครับรถอัด เนี่ย รถไถรถอัดแล้วก็ อีกอย่างก็ รถคีบครับ รถคีบต้องคีบนี่คีบขึ้นรถ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องเป็นรถพ่วงครับรถบรรทุกครับรถลากไปขายที่โรงงานนะครับ อันนี้ต้องไปคีบขึ้นแท่นแล้วก็ เอาเข้าเครื่องบดอีกที่หนึ่งนะครับไม่ได้เผาอย่างนี้นะครับ คีบขึ้นแท่นแล้วก็บดสับแล้วก็ เป็นเหมือน คล้ายๆโรงไม้สับยูคาพวกอะไรนะครับ ก็เป็น บดเสร็จนะครับบดสับให้ละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นรางสายพานครับ ขึ้นไปกระบวนการทำเป็นเชื้อเพลิงเผาไหม้ครับ ผลิตไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ รายได้ดีไหมครับผมว่าสุดยอดรายได้มหาศาลจริงๆอลังการครับ แต่ก็เราอย่าดูตัวเลขครับ ปีหน้า เขาจะซื้ออีกคันหนึ่งครับ ปีนี้เอางานไม่ทันครับ บางทีก็ ถ้า ตามใจเจ้าของอ้อย ไปไม่ทันที่รับงานนะ เขาก็จุดทิ้งครับถ้าเกิดแปลงที่มันโล่งมันอะไรจริงครับ เอาตามหลักความจริงอ่ะ เรามาไถใส่ปุ๋ยเลยไม่ได้หรอกครับใบอ้อย ทำยากครับทำยากมาก มันดูแลยากมันฝังปุ๋ยมันอัดใบ ยากมากครับ มันต้องคร่าวๆประมาณนี้ครับใบไม่เยอะอย่างเงี้ยถึงจะอยู่ได้ครับ คนขับก็ ให้ตันละ20 บาทครับ ตันละ20แล้วก็ ไหนจะคนคีบไปครับคนคีบไหนจะคนขับเขาต้องมีหมดทุกอย่างนะครับในราคา750หรือต่อ1ตันครับ ก็เราๆ ก็เฉลี่ยก็4ก้อนตันหนึ่งครับประมาณนี้ครับ4ก้อน1ตัน นี่ประมาณนี้ครับ ก็รายละเอียดกลไกไม่ต้องดูอะไรครับผมว่า มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนครับดูเหมือนง่ายครับ เราก็มารู้เรื่องรายได้มันดีกว่านะครับว่าเขาสอบถามเท่าแก่มาแล้วครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวอยากไปพาไปดูรถกวาดเลยครับแต่หาไม่เจอครับรถกวาดไปอีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์นะครับแล้วก็ มาไกลถึงพิจิตรนะครับ มา ถ่ายให้ดูความหลากหลายเราก็ต้องการพัฒนาช่องครับ บางทีถ่ายอะไรซ้ำซากผมก็ไม่ชอบเหมือนกันครับ ถ่ายอะไรซ้ำซากเดิมๆมันจริงๆคนถ่ายยังเบื่อเลยครับภาษาอะไรครับคนดูครับแต่ก็ไม่รู้เป็นไรครับ ถ่ายอะไรแปลกๆบางทีก็ไม่ดูเราก็สู้ครับ เพื่อ FC เพื่อความหลากหลายของช่องครับ ก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ อันนี้ต้องบอกก่อนครับว่าเถ้าแก่เขามี รถตัดด้วยครับ มีรถตัดมีรถพ่วงเขา ก็คือว่าเขาสามารถรับงานได้หมดอย่างสมมุติว่าผมมีรถเกี่ยว ถ้าผมมีรถอัดฟางด้วยมันจะง่ายครับก็คือว่าการคุยราคาการต่อรองเนี่ยมันง่ายครับก็ซื้อเรามาตัดให้ ตันละ350อย่างเงี้ยถึงโรงงาน แล้วเราก็ได้ต่อครับแล้วก็ หัก50 บาทนี้อันนี้เป็น ซื้อใบอ้อยครับไร่ละ50 บาทเฉลี่ยนะครับ แต่เฉลี่ยรายได้นะครับเถ้าแก่บอก รถอัดได้เยอะกว่าครับ รถอัดใบอ้อย วันหนึ่งได้เยอะกว่าครับ แล้วก็เรื่องจุกจิกนะครับก็ขึ้นอยู่กับช่างครับ คนขับด้วยหลายอย่างครับ รถตัดก็วันหนึ่งก็ราวๆ3,000 ถึง 40,000ครับแต่คันนี้ก็ประมาณ วันละ70,000กว่าครับ แกก็บอกแกก็ได้อยู่แล้วครับวันละแสนครับวันละแสนโอ้พี่น้องเอ้ยทำอะไรกินกันวันละแสนนี่ เดือนละ3 ล้านครับ แต่ก็ยังว่าครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีการลงทุนมีค่าใช้จ่ายไปในตัวมันครับ เราจะไปดูถึงตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องดูสิ่งที่เขาลงทุนด้วยครับ อย่างคู่นี้แกจัดมาคู่ละล้านครับคู่นี้ล้านหนึ่งครับ ล้านหนึ่งทำงาน10 วัน10 <laughs> วันได้ค่าตัวมันแล้วครับ ก็เป็นธุรกิจหนึ่งนะครับที่น่าสนใจน่าลงทุนเหมือนกันครับ เราบอกรายละเอียดให้ฟังเนาะอาชีพแต่ละอาชีพ มีจุดดีจุดบอดของมัน